เป็นไงฝีมือฉันก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะกินคือหอมตลบอบอวนไปทั่วบ้านแล้วโอ้โหเหมือนไปกินที่ร้านเลยอะ อืม อุ้ยเป็นไงจ๊ะอุ้ยร้อนมากร้อนมาก
อื้อหือ
อืม
อันนี้แม่ได้มาซองเท่าไหร่นะ
สามซองร้อยเธอราคาดีมาก
อ่า อันนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลยเนาะ
ใช
ก็คือใส่น้ำซุปลงไปในน้ำเดือดๆแบบนี้เลยนะฮะนี่แล้วก็ใส่ตัวผงกะทินี่อันนี้จะเพิ่มความข้นๆหน่อยนึงแล้วก็เอาเส้นลงไปต้มแบบนี้ฮะง่ายๆแค่นี้คือจบแล้วที่เหลือใครอยากจะใส่หมูใส่ลูกชิ้นอะไรก็คือว่าไป
่ แล้วน้ำซุปเขาคือข้นจริงอันนี้ยอมรับเลยกินกับกากหมูแบบนี้นะ
โอ้โหก็ดูสีดิ สีเขามาแบบคลักนัวมากอะแม่ฮะ
ไปค่ะ
อือหือ
อื ม และอย่างหนึ่งคือถ้าใครไม่กินเผ็ดไม่ต้องใส่พริกเพิ่มแล้วอันนี้พริกเขาเผ็ดมาก
อันนี้เราไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะ
คืออยากลองกินแบบที่เขาให้มาเลยไง
อือหือ
อืม